สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sasikran นาคสมบูรณ์ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับรูปแบบการจัดการของชุมชนตำบลแม่ทา ขอเชิญทุกคนรับชมได้เลยค่ะ
ชุมชนแม่ทาตั้งอยู่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ สมาชิกของกลุ่มเรามีทั้งหมด หก คน กลุ่มเราขอนำเสนอประเด็นสำคัญทั้ง หก ประเด็นดังนี้ ประเด็นแรก การใช้วิถีพอเพียง มีความรู้ในการจัดการทรัพยากร ใช้ความรู้ในการแก้ไขปัญหาและประยุกต์ใช้ในการจัดการทรัพยากร วัฒนธรรมอาหารป่าแม่บอน มีการทำอาหารในป่าจากวัตถุดิบธรรมชาติ มีการหุงข้าวจากกระบอกไม้ไผ่ รวมถึงปลาที่จับได้จากแหล่งน้ำในป่า สวนเกษตรยั่งยืน การทำเกษตรยั่งยืน มีการปลูกพืชไว้เพื่อขายและไว้กินเองโดยไม่ใช้สารเคมี มีระบบโซลาร์เซลล์ มีพลังงานไฟฟ้าจากธรรมชาติทดแทน ประหยัดการใช้น้ำมันในการสูบน้ำ วิสาหกิจชุมชนแม่ทายั่งยืน ร่วมวิเคราะห์ปัญหาหาทางออกร่วมกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความยากจน ให้ความร่วมมือ ก่อตั้งกลุ่มกองทุน เช่น ธนาคารข้าว ธนาคารวัวและควาย และนำสมุนไพรมาประยุกต์ใช้ วิสาหกิจชุมชนแม่ทาออร์แกนิก คนรุ่นใหม่จับมือร่วมกับสหกรณ์ โดยคนรุ่นใหม่ทำการตลาด ในรูปแบบของการขายส่งยกตะกร้า การขายปลีกออนไลน์ โมเดิร์นเทรด ส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่กลับบ้านอย่างมีอนาคต การใช้คนของชุมชนเป็นผู้นำ เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนชุมชนไปในทิศทางที่ชาวบ้านต้องการได้ เข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริง ลำดับต่อมาเป็นวีดิทัศน์แม่ทาชุมชนจัดการตนเอง โดยหน่วยสนับสนุนวิชาการรับใช้สังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เขาก็มีสิทธิ์จะพัฒนาประเทศเขาหรอเขาเป็นไผ่เขาก็เป็นคนไทยอ่ะใจสิทธิของความเป็นมนุษย์ของคนไทยนี่แหละที่จะปกป้องทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่ที่เขาอยากจะทำอยากจะหันอ่ะ เขาต้องมาอู้กันว่าเขาจะต้องรักษาป่าในภาคเหนือ ทุกชุมชนที่ที่อยู่ตะป่าเนี่ยจะต้องปิกปิกไปรักษาป่าโดยเจ้าบ้าน ผู้ทักปัญหาบางข้อมันก็ไม่พอใจอ่ะ มันตัดไม้ขายแล้วมันไม่รักษาเหรอไม้มันจะคุณปลูกเหรอ เมื่อรักษาเป็นอย่างแล้วที่ตัดขายตัดขายเปิ้นเปิ้นอยู่ในเมืองเปิ้นกับกินกับเมืองเขาอยู่บ้านนอกกินกับปลากับไม้ก็ โอ้มันกระทบกระแทกหลายเรื่อง แต่เขาบอกว่าการรักษาป่าของเขาไม่ใช่รักษาไว้ขายเป้าหมายเขารักษามีความชุ่มชื่นฝนตกมามีต้นไม้เก็บนักๆแล้วมันจะมีน้ำใกล้การเกษตรนี่คือเป้าหมายของเขาทบเถียงกันมาตลอดเลย ก็สุดท้ายมาเนี่ยคนที่หันตัวเรื่องรักษาป่ามันก็นักขึ้นนักขึ้นเข้าใจทำความเข้าใจกันนะตำบล ยุคนั้นเขาก็ลำบากเหมือนกันนะ ลำบากเพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านกำนันหลายๆคนก็แจกคนของเขา อบตก็แจกคนของเขา แล้วเขาอู้ว่าเอ๊ะถ้าจะทำเรื่องใหญ่ๆเนี่ย เขาน่าจะ ทำอย่างสักอย่างหนึ่ง ก็เลยว่าอู้กับลงว่า เออ เขารวมคนรวมกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยรวมเครือข่ายคณะกรรมการกลางนี่มันปอหรอก มันน่าจะตั้งเป็นสหกรณ์สหกรณ์กับเพื่อชาวสมาชิกเข้ามาเพิ่ม เขาเลยบอกว่าสหกรณ์การเกษตรยั่งยืนเนี่ยเขาน่าจะเอาเกษตรเป็นตัวนำคำว่าเกษตรกรรมยั่งยืนสหกรณ์การเกษตรยั่งยืนแม่ทาจำกัดเนี่ยเขาจะพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนที่เป็นระบบระบบอินทรีย์เนี่ยเพื่อสุขภาพของคนเขาเพื่อคนแม่ทา พอทำกันกันมาเลยๆเนี่ย เอาขับเคลื่อนเรื่องเกษตรขับเคลื่อนเรื่องปลาเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องปลาเขาก็เลย มาวิเคราะห์กันว่าเออเนี่ยถ้าจะจะจะทำเรื่องใหญ่ๆตรงเนี้ย มันน่าจะเอาคนของเขา พัฒนาคนของเขาไปเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันส่วนหนึ่ง และพัฒนาคนของเขาเนี่ยไปเป็นอบตส่วนหนึ่ง อ่าอย่างนายกขนกศักดิ์นะ พัฒนามันสมัยก่อนเนี่ยคือมันไปทำงานโครงการน้ำร่องคือมันไปสัมผัสกับเกษตรอินทรีย์สัมผัสกับ อ่าหลายๆเรื่องถ้าเรื่องปลาเรื่องอย่างนี้เขาป้อแกก็ถึงเปิ้นก็เข้าใจเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว ก็สมัยนั้นแกก็บอกจะให้คนอื่นไปเป็นนายก เขาบอกว่าอย่าคิดเลยเพราะว่า ถ้าคุณอยากเห็นสิ่งดีๆคุณอย่าหวังคนอื่นทำคุณต้องเป็นคนไปทำเวลา คุยเรื่องปลาเวลาคุยเรื่องของ เอ่อเกษตรกรรมยั่งยืนอย่างนี้ ถ้ามันไปติดกับ นโยบายของรัฐติดกับอย่างเนี้ย คือนายกอ้างเลยว่าผมเป็นและเป็นนายกเนี่ยผมคงทำตามที่นโยบายของรัฐได้เพราะว่าชุมชนเป็นคนที่อยากจะให้มันเป็นแบบนี้อยากจะทำอย่างนี้ ผมก็ในฐานะผมเป็นคนตัวแทนของชุมชนเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นของรัฐเนี่ยผมก็อยากจะทำตามชุมชนถ้ามีปัญหาก็เอาผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาทำไมท้าแล้วมูเขาก็สะท้อนหันว่านี่อย่างเขาอยากทำแบบนี้แบบนี้เขาอยากเป็นตัวตนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ่าผลสุดท้ายชุดท้ายมาก็ ข้าราชการการอย่างการได้ไปก็เข้าใจไปก็ยอมรับไปหลายๆเรื่อง ก็ทำให้เขาขับเคลื่อน ขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ขับเคลื่อนอย่างไปไปมาไปได้หลายๆเรื่องได้ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่ที่เขาพยายามทำกัน
เขามองว่าต่อไปเรื่องเงินจำเป็นเรื่องสำคัญละ เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องของ การปกป้องตัวเก่าจากภัยคุกคามทางนอกโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายนี่นะครับมันก็โยงมาหาสู่เรื่องของการต่อสู้ในเชิงข้อมูลเนาะเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับข้อมูลที่ไหนที่มันเวลาคุยกับคนทางนอกคือเพิ่นยอมรับ เวลาคุยกับเรื่องการพิพาทนี่มันมีข้อข้อมูลในตัวเชื่อมใจใจแต่ความรู้สึกนะครับก็เริ่มทำข้อมูล เริ่มจากหนึ่งเซตคนแถวสองแถวสามขึ้นมาเนาะสถาบันมีคนทำงานแล้วมีกลุ่ม กลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มถัดมาเป็นกลุ่มคนทำงานถัดมากลุ่มเยาวชนถัดมากลุ่มยุวชนเนี่ยเป็นการไล่กันขึ้นไป เพื่อจะมีการส่งต่ออุดมการณ์แนวคิดลงมาในการเนี้ยและอันที่สองก็คือเรื่องระบบข้อมูลนะครับเราเริ่มที่จะทำข้อมูลระบบสารสนเทศก็เริ่มทำข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรที่มันมันตอบโจทย์ได้นะการใช้พิกัดดาวเทียมการใช้ จี พี เอส อย่างต่างๆเนี่ยเขาเริ่มทำเข้ามานะครับเริ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่าพอเราทำเรื่องระบบข้อมูลสารสนเทศเนี่ยเอาส่วนมันมีประโยชน์ ไม่ทั้งแปลงตีดินต่างๆเนี่ยเขาเริ่มมองเออ จริงๆแล้ว เทคโนโลยีมันสามารถมาช่วย มาช่วยทำให้ งานทำไปข้างหน้าได้แล้วก็ตอบโจทย์ได้ง่ายที่สุดนะครับก็เลยนะครับตั้งตั้งมั่นกันว่าเราตำบลจัดการของเราแล้วเนี่ยเราเขาจะเคลื่อนโดยเป็นตำบล ด้านเทคโนโลยีต่างๆครับเพื่อจะให้มันมันเกิดการทำงานนี่นะครับ เราก็เริ่มมองว่า จะเริ่มต้นอย่างไรเนาะเริ่มต้นอย่างไรนะครับคือการเปิด จวนเปิดตัวนะครับแม่ทาเขาเปิดตัวว่า องค์กรไหนนะครับทั้งนอกทั้งในชุมชนทั้งที่เป็นองค์กรของรัฐองค์กรของเอกชนองค์กรภาคประชาสังคมต่างเนี่ยถ้าเข้ามาทำงานที่แม่ทาเนี่ยเรายินดี
ในส่วนของ การ ใช้แอปพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อให้ตอบสนองความต้องการของชุมชน ได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยแม่ทาได้ร่วมกับพอดีๆในการพัฒนา แอปพลิเคชันเพื่อการประกันความปลอดภัย ในพืชผลเกษตร แล้วก็ มีแผนที่จะครอบคลุม การประกันความปลอดภัยในอาหารอย่างครบวงจรคือนอกจากพืชผลเกษตรอินทรีย์แล้วก็จะไปในแง่ของผลิตภัณฑ์ ของปศุสัตว์อินทรีย์นะครับหรือว่าปศุสัตว์ที่ปลอดภัยรวมไปถึงร้านอาหารด้วย
เวลานักวิชาการเข้าไปทำงานเนี่ย ต้องฟังชุมชน <laughs> ต้องเอาต้องเอาเรื่องเอาโจทย์เอาประเด็นของชุมชนเป็นตัวตั้งนะคะตัวนักวิชาการเองก็ต้องปรับตัวถ้าสมมติเราเราไปด้วยเรื่องที่เราสนใจแต่ชุมชนยังไม่สนใจเราก็สามารถประสานงานเพื่อนเราที่ที่ตรงกับความสนใจของชุมชนเพราะว่า สุดท้ายแล้วถ้า ถ้านักวิชาการจะทำงานกับชุมชนเนี่ยถ้ามันเรื่องมันไม่ ไปด้วยกันเนี่ย มันก็จะไม่เกิดการทำงานร่วมกันแล้วก็ เปิ้ลก็อาจจะ ทำเพื่อเอาใจนักวิชาการมันก็จะไม่ต่อเนื่องยั่งยืนค่ะ
โดยสรุปรูปแบบการจัดการของชุมชนแม่ทา ประชากรส่วนใหญ่ในตำบลแม่ทา มีอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก และอาชีพรองลงมาเป็นอาชีพรับจ้าง โดยชุมชนนี้ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการบ้านเมืองที่ดี และการจัดสรรงบประมาณตามโครงการอย่างเหมาะสม มีการใช้คนของชุมชนเพื่อเป็นผู้นำ สามารถขับเคลื่อนชุมชนในทิศทางที่ชาวบ้านต้องการได้ เข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริง และความรู้ในการจัดการทรัพยากร ใช้ความรู้และในการแก้ไขปัญหา ประยุกต์ใช้ในการจัดการทรัพยากรได้ มีการนำความรู้พื้นบ้านมาใช้ เช่น วัตถุดิบจากป่า นำมาใช้เป็นยาไล่แมลง การรักษาป่าไม้ด้วยตัวเอง มีการรวมกลุ่มการทำเกษตรที่ยั่งยืน พัฒนาการเกษตรแบบอินทรีย์เพื่อสุขภาพ ขับเคลื่อนทางการเกษตร มีการทำงานร่วมกันและส่งต่อข้อมูล ดัดแปลงเทคโนโลยีพร้อมกับการทำเกษตร ต่อมามีนักวิชาการ มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อครอบคลุมความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ พืชผลของชุมชนแม่ทา และทางผู้นำของชุมชน พยายามต่อสู้กับปัญหาถกเถียงของรัฐบาล และหน่วยงานต่างๆ แต่สุดท้ายทุกคนในชุมชนแม่ทาก็ผ่านมาได้ แสดงให้เห็นถึงพลังของทุกคนในชุมชน ว่าการจัดการทรัพยากรตามแบบแผนของชุมชน มีประสิทธิภาพและมีประโยชน์ต่อทุกคนมากแค่ไหนค่ะ